สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้มาคุยกันเรื่องของรถพลังงานไฟฟ้ากันต่อนะครับหลังจากคราวที่แล้วเนี่ยเราคุยกันเรื่องของแบตเตอรี่ในรถพลังงานไฟฟ้าว่ามันเป็นประเภทไหนมันมีกี่แบบแล้วตัวของระยะทางเนี่ยที่วิ่งกันอยู่เนี่ยทางทฤษฎีวิ่งได้เท่าไหร่แล้วก็มีคนที่ใช้งานจริงๆวิ่งไปเท่าไหร่แล้วก็เอาข้อมูลมาให้ดูนะครับก็มีการถกเถียงกันมากมายผมได้อ่านเกือบทุกคอมเมนต์นะตรงนั้นก็โอเคขอบคุณทุกคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันต่อในเรื่องของสถานีชาร์จครับว่าตัวของสถานีชาร์จที่เราเห็นเนี่ยตามข่าวเนี่ยบอกโอ้เดี๋ยวตรงนู้นทำตัวของ station charge แล้วตรงนั้นในกรุงเทพทำตัวของ station charge แล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรานับเป็นปริมาณตอนนี้ตกลงแล้วเนี่ยตัวของสถานีชาร์จรถพลังงานไฟฟ้าตอนนี้ มันมีอยู่เท่าไหร่แล้วแล้วจริงๆเนี่ยคำถามสำคัญเลยเนี่ยคือถ้าเทียบอัตราส่วนกับตัวของจำนวนรถพลังงานไฟฟ้าเนี่ยเราควรที่จะมีตัวของสถานีชาร์จสักเท่าไหร่วันนี้มาว่ากันครับโอเคครับเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับเรื่องของจำนวนสถานีชาร์จเนี่ยก็คือผมเริ่มดูข้อมูลเนี่ยมาตั้งแต่ช่วงปลายปีช่วงปีใหม่นะว่า มันชุลมุนชุลตุ้มโหขมุกขมัวกันยังไงนะครับยิ่งในช่วงวันที่ 30 31เนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่า ในแต่ละแอปเนี่ยโหมีการใช้งานตัวของชาร์จ DC เนี่ยอยู่แบบทุกๆแอปเลยแน่นแบบเป็นแบบเป็นวันๆเลยตรงนั้นยิ่งในตัวของแอปอย่างตัวของ ev station pluz ของทางปตทเนี่ย ด้วยความที่มันต้องจองเวลาใช่ไหมแล้วก็แบบเป็นรายชั่วโมงแบบนั้นน่ะวันที่31ที่ผมเข้าไปดูข้อมูลน่ะวันที่31วันที่1เนี่ยโอ้ตัวของรายชั่วโมงที่ถูกการจองอ่ะตอนกลางวันเนี่ยมันแน่นมากแน่นไปถึงช่วงประมาณสักทุ่มหนึ่งยิ่งในช่วงที่เป็น รายทางที่ขึ้นไปภาคเหนือเนี่ยครับด้วยความที่แบบปีใหม่เรามักจะขึ้นไปภาคเหนือกันมากมากกว่าที่จะลงไปทางใต้แบบนั้นเนี่ยภาคเหนือเนี่ยโหตัวของจุดชาร์จแต่ละจุดของ ของปตทเนี่ยโหแน่นมากแล้วก็จะแน่นไปถึงช่วงหัวค่ำแล้วก็เหมือนจะเว้นช่วงประมาณ2ทุ่ม3ทุ่มไปเนี่ยแล้วก็จะไปแน่นอีกทีช่วงหลัง4ทุ่มเพราะว่าเป็นช่วงของที่เป็นชาร์จราคาถูกช่วง off peak ใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยช่วงปีใหม่ที่ผมเข้าไปดูเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของทางปตทของElexa นะครับของทาง EA Anywhere เนี่ยลองดูจากสุ่มๆดูแบบลายทางที่ขึ้นไปภาคเหนือเนี่ยอันเนี้ยแน่นขนาดครับมันจะกลับกับตอนที่เป็นลงไปทางใต้ลงไปทางใต้เนี่ยไปถึงประมาณสุราษฎร์ภูเก็ตเนี่ยผมลองสุ่มๆดูเนี่ย รายทางที่เป็นสถานีชาร์จตัวหัวชาร์จลงไปภาคใต้เนี่ยก็ยังไม่ได้แบบแน่นเท่าไหร่ยังมีโอเคแหละเห็นว่ามีการจองแต่คือ บางสล็อตที่แบบถ้ากลับกันไปภาคเหนือเนี่ยมันจะแบบแน่นเลยตรงนั้นแต่คือพอลงไปภาคใต้เนี่ยจะไม่ได้แน่นเท่ากับภาคเหนือนะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมที่ผมดูว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดจากตอนที่เราเอาตัวรถออกไป ในต่างจังหวัดเนี่ยพร้อมๆกันขับไปขับมาจากกรุงเทพขับไปภาคเหนือคนอยู่ภาคเหนืออาจจะขับมาที่กรุงเทพก็ได้อะไรแบบนั้นเนี่ยอันเนี้ยมันก็เลยเกิดการขมุกขมัวครับซึ่งถ้านับดูเฉพาะช่วงเทศกาลเนี่ยยังไงมันก็ไม่พอครับตรงนั้นคำถามคือแล้วจริงๆเนี่ยตัวของสถานีชาร์จณปัจจุบันนี้เนี่ย ในไทยเนี่ยเรามีอยู่สักกี่แห่งนะครับตรงนั้น อันนี้ข้อมูลเนี่ยก็คือผมนับถึงช่วงสิ้นปี 2022 นะครับ เพราะว่าข้อมูลตอนนี้ทุกๆแบรนด์ทุกๆยี่ห้อของตัวสถานีชาร์จเนี่ยก็มักจะพูดถึงว่าถึงสิ้นปี 2022 เขาจะมีเท่านี้เท่านี้นะครับ เริ่มต้นเนี่ยก็คือตัวของ EA Anywhere นะครับ อันนี้ก็ข้อมูลอยู่บนหน้าเว็บนะครับเขาบอกว่าตัวของสถานีชาร์จของเขาเนี่ยณปัจจุบันนี้เนี่ยของ EA Anywhere เนี่ยเขามีอยู่จำนวนถึง 400 location ครับตรงนั้น ซึ่งในตัวของเว็บเนี่ยเขาก็ไม่ได้แยกย่อยนะครับว่าใน 400 location เนี่ย มีตัวหัวชาร์จที่เป็น AC อย่างเดียวกี่ตัวของ location มีตัวของสถานีชาร์จที่รองรับเรื่องชาร์จ DC เนี่ยกี่ location นะครับตรงนั้นแต่เดี๋ยวเราค่อยมาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งแล้วก็ถัดมานะครับก็คือตัวของ PTT ev station pluz ครับซึ่งก็คืออยู่ในเครือของปตทนะครับ ทั้งหมดเนี่ยตามข่าวที่มีออกมาณตอนนี้เนี่ยก็คือทาง ev station pluz เนี่ยเขาตั้งใจจะวางตัวเครื่องชาร์จของเขาเนี่ยให้ได้มากถึง 450 เครื่องชาร์จครับภายในปี 2022 นี้ แล้วก็ถ้านับเป็น location ตอนนี้นะครับที่ผมหาข้อมูลได้เนี่ยจนถึงช่วงประมาณเดือนธันวาคมปี 2022 เนี่ยทาง PTT ev station pluz เนี่ยเขาบอกว่าเขามีจุดชาร์จเนี่ยอยู่ใน 129 location ครับ แล้วก็ในระยะถัดๆไปเนี่ยจากนี้ไปเนี่ยทาง PTT ev station pluz เนี่ยเขาจะพยายามวางตัวของเครื่องชาร์จเนี่ยให้ได้มากถึง 7,000 เครื่องชาร์จภายในปี 2030 ครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยพอดูข่าวเนี่ยโอ้โห 7,000 เครื่องชาร์จมันเยอะมากนะทุกคน แต่คืออย่าลืมว่ามันคือนู่นเนี่ยภายในปี 2030 นั่นนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับตัวของหัวชาร์จที่เป็นของยี่ห้อ onion เนี่ยที่เป็นสีแดงๆ แล้วก็ตอนเนี้ยถ้าอยู่ในกรุงเทพเราจะเห็นอยู่ในตามห้างเนี่ยอยู่พอสมควรนะครับที่เขาทำมีตัวของเครื่องกั้นด้วยตรงนั้นอันเนี้ยไอตัวเครื่องกั้นอันนี้นอกเรื่องนิดนึงตัวของเครื่องกั้นที่ onion ทำเนี่ยผมชอบนะรู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นวิธีแก้ปัญหาที่น่าจะทำได้ดี แล้วก็ไม่ได้กระทบกระเทือนกับคนที่จะอยู่ดีไปจอดอย่างเงี้ยก็จะได้รู้ว่ามันจอดไม่ได้นะอะไรแบบนั้นตรงนั้น ซึ่ง onion นะครับตามข่าวนะครับก็คือภายในปี 2022 เนี่ยเขาจะพยายามขยายตัวหัวชาร์จเนี่ยให้ได้มากถึง 1,000 หัวชาร์จครับ แล้วก็ถัดมานะครับที่เป็นผมคิดว่าสำคัญเหมือนกันก็คือที่เซ็นทรัลจับมือกับ onion แล้วก็จับมือกับตัวของ Evo ครับที่จะเอาตัวของหัวชาร์จ ตัวของหัวชาร์จ เข้ามาอยู่ในที่จอดรถของในห้างเซ็นทรัลทั้งหมด 37 สาขารวมทั้งหมดใน 37 สาขาเนี่ยก็คืออยู่ที่ 400 หัวชาร์จครับซึ่งตัวของ onion กับตัวของเซ็นทรัลเนี่ยถ้าเราดูเนี่ยก็คือถ้า onion บอกว่า 1,000 หัวชาร์จมันไปอยู่ในเซ็นทรัลแล้วประมาณ 400 หัวก็เท่ากับว่า onion ขยายออกไปในพื้นที่อื่นๆ จริงๆเนี่ยอีกประมาณสัก 600 หัวชาร์จได้ครับตรงนั้น ซึ่งเท่ากับว่าถ้านับภาพรวมเนี่ยจากที่ผมพูดถึงแบรนด์เหล่านี้ไปรวมกับแบรนด์ที่ผมไม่ได้พูดถึงอย่างตัวของ Elexa แล้วก็ตัวของ PEA ใช่ไหมครับ อะไรพวกเนี้ย รวมๆกันเนี่ยเราน่าจะมีตัวของ จำนวนของ location ตัวของที่แบบจุดจอดแวะชาร์จได้เนี่ยรวมๆกันเนี่ยถ้าดูจากตัวของ PTT อยู่ที่ 130 ตัวของ EA เนี่ยอยู่ที่ 400 ก็ไป 500 กว่าแล้ว แล้วก็ตัวของ onion รวมๆกัน 1,000 หัวชาร์จนี่ผมให้ตีว่าโหสัก 100 location ได้ไหมเพราะว่าตัวของ onion ที่ไปตั้งอยู่ในเซ็นทรัลเนี่ยอย่างตัวของ Eastville อันนั้นก็ 13-14 หัวแล้วนะตรงนั้น ถ้าตีว่าตัวของ onion ทั้งหมดเนี่ยประมาณสัก 100 location เนี่ยเราก็จะได้ตัวเลขอยู่ที่ประมาณสัก 600 ตรงนั้นรวมกับตัวแบรนด์ที่ผมไม่ได้พูดถึงเนี่ยอีกประมาณสัก 150 รวมๆกันเนี่ยเราน่าจะมีอยู่ประมาณสัก 750 location ครับ ซึ่งถ้าเราแยกย่อยออกมาเนี่ยตัวของ 750 location เนี่ยมันไม่ใช่ทุกสถานที่ที่มีหัวชาร์จ DC ครับตรงนั้นที่ผมมาเน้น DC เนี่ยผมว่าคนที่สนใจเรื่องรถพลังงานไฟฟ้า หรือคนที่ขับอยู่แล้วเนี่ย get เลยครับ เพราะว่าเวลาที่เราเดินทางไกลเนี่ยความสำคัญคือเราต้องการหัวชาร์จ DC ที่ชาร์จแรงชาร์จเร็วใช่ไหมครับตรงนั้นเพราะว่าถ้าเราชาร์จตัวของหัวชาร์จ AC เนี่ยโอ้โหกว่าจะชาร์จแบบให้ได้ถึงจุดที่เราต้องการเนี่ยมันใช้เวลาเป็นแบบหลักแบบชั่วโมงชั่วโมงตรงนั้นถ้าเป็นกับการเป็นหัวชาร์จ DC ที่ไฟแรงหน่อยเนี่ยเราอาจจะแวะจุดหนึ่งประมาณสัก 20 นาที 30 นาทีแค่นั้นเองตรงนั้น ซึ่งถ้าแยกย่อยลงมาเนี่ยว่าใน 750 location เนี่ยมันน่าจะเหลือหัวชาร์จ DC สักเท่าไหร่ตรงนั้น อันแรกที่ตัดออกไปเลยเนี่ยก็คือตัวของ onion ครับที่บอกว่าจะพยายามวางหัวชาร์จให้ได้ 1,000 หัวชาร์จอะไรแบบนั้น ซึ่งถ้าเข้าไปดูข้อมูลของ onion เนี่ยเขาก็จะเน้นไปที่หัวที่เป็นตัวของ AC เป็นหลักตรงนั้นก็ตัดไปเลย 1,000 หัวชาร์จตรงนั้น ถ้าเทียบว่าสัดส่วนของการวางตัวของ onion เนี่ยที่เห็นกันอยู่เนี่ยณปัจจุบันนี้อย่างที่วางในเซ็นทรัลวางทีนึงประมาณ 10 15 อะไรแบบนั้นเนี่ย รวมๆกันเนี่ย onion อาจจะหายไปประมาณสัก 1,000 หัวหายไป1ต่อ 10 ก็คือประมาณ 100 location เป็นไปได้นะครับตรงนั้น แล้วก็ถ้านับดูเนี่ยตัวของ EA Anywhere เองก็ตาม หรือตัวของ EV Station Plus ของปตทเองก็ตามเนี่ยก็ไม่ใช่ทุก location ครับที่มีหัวชาร์จ DC ครับ ถ้าเราตัดออกไปเนี่ยผมว่าเราน่าจะมีนะครับ ตัวของหัวชาร์จ DC เนี่ย ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สักประมาณสัก 350 ถึง 400 หัวชาร์จ DC รวมๆกันทุกยี่ห้อได้ครับณปัจจุบันนี้นะครับ ซึ่งอย่าลืมว่าอย่างในกรณีของตัวPTT นะครับ ตัวของปตท ev station pluz เนี่ยใน 1 ตู้ที่เขาบอกเนี่ยว่าเขาจะวาง 450 เครื่องชาร์จเนี่ยใน 1 ตู้ชาร์จเครื่องชาร์จของเขาเนี่ยมันคือ 3 หัวที่อยู่รวมกันตัวของ AC DC Type 2 ใช่ไหมครับ ที่เป็นมาตรฐานในปัจจุบัน แล้วก็ ทางปตทก็ยัง support หัวเก่าอยู่ด้วย ก็คือเป็นทางญี่ปุ่นเป็นหลักเลยนะก็คือตัวหัวที่เป็นตัวของที่ชื่อว่า CHAdeMO อยู่ด้วยนะตรงนั้น ซึ่งมันไม่ใช่ DC แบบใน 1 ตู้ของปตทมันก็ไม่ใช่ DC ทั้ง 3 หัวนะตรงนั้น ซึ่งอันเนี้ยรวมๆกันเนี่ยผมคิดว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยเราน่าจะมีหัวชาร์จ DC เนี่ยทั่วประเทศเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก ให้เต็มที่ประมาณ 350 หรือแบบ 400 หัวชาร์จประมาณนี้ครับ ที่พูดถึงกันไปเนี่ยก็คือเป็นตัวของจำนวนของตัวหัวชาร์จ DC ตัวของ location ใช่ไหมครับ ทีเนี้ยคนก็คงสงสัยครับว่าแล้วถ้าเทียบกับตัวของจำนวนรถล่ะตัวของจำนวนรถ EV ที่เป็น Pure Battery 100%เนี่ย มันมีอยู่จำนวนเท่าไหร่มาเทียบสัดส่วนกันนะครับ รถที่จดทะเบียนไปทั้งหมดนะครับที่เป็น BEV หรือแบบ Pure Battery 100%เนี่ยณปัจจุบันเนี้ยข้อมูลเป็นทางการเนี่ยอยู่ที่ถึงเดือนประมาณตุลาคมปี 2022 ครับมีทั้งหมดเนี่ยโอ้น้อยมาก ผมเพิ่งเห็นตัวเลขไม่นานนี้เหมือนกันตอนหาข้อมูลก็คือมีอยู่แค่ประมาณ 15,000 คันเท่านั้นเองครับ ผมให้อีก 2 เดือนเนี่ยก็คือพฤศจิกากับธันวาเนี่ยมียอดส่งรถทั้ง MG ทั้งตัวของ BYD เนี่ยรวมๆกันอีกประมาณสัก 5,000 คัน ผมตีให้เลยว่าจนถึงสิ้นปี 2022 เนี่ยเรามีรถที่เป็น Pure Battery เนี่ย BEV เนี่ยอยู่ราวๆ 20,000 คันครับตรงนั้น ซึ่งถ้าเทียบสัดส่วนที่เราพูดถึงกันไปเนี่ยว่าณปัจจุบันเนี้ยเราน่าจะมีหัวชาร์จที่เป็น DC เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 350 หัวใช่ไหมครับ นั่นเท่ากับว่า 1 หัวชาร์จตอนนี้มันเท่ากับรองรับรถถึง 57 คันครับตรงนั้น พอจะเห็นภาพรวมไหมครับว่าทำไมถึงแบบอ๋อไปตรงไหนก็คนแน่นตรงนั้น ไปตรงไหนก็แบบกว่าจะได้ชาร์จต้องรอคิวนาน เพราะว่าตัวหัวชาร์จที่เป็น DC เรามีจำนวนไม่ได้เยอะเมื่อเปรียบเทียบกับจำนวนรถครับตรงนั้น ซึ่งตรงเนี้ยมันคือตัวเลขที่แบบผมคิดคร่าวๆตรงนั้น แต่คือให้เห็นภาพนะครับว่าอันเนี้ยมันเป็นคอขวดที่เกิดปัญหาอยู่กับตัวของรถที่เป็นพลังงานไฟฟ้าว่าถ้าออกไปต่างจังหวัดคุณจะต้องเจอปัญหาแบบนี้นะที่แบบหนึ่งหัวชาร์จเนี่ยมันคือใช้กันอยู่เฉลี่ยเนี่ยประมาณ 57 คัน ซึ่งถ้าเทียบว่า 1 คัน ใช้แบบ เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงอะไรแบบเลย 25 นาทีเนี่ยแล้วเราลองตีต่างว่าใน 350 หัวชาร์จเนี่ย กระจายอยู่ในแต่ละจุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 350 location เราตีว่า 1 location มี 1 ตัวของ DC แค่นั้นเลยเนี่ยเท่ากับว่าเวลาที่รถเข้าไปชาร์จเนี่ยกว่าที่รถคันสุดท้ายสมมตินั่งแบบเป็นวิธีแบบสุดโต่งมากก็คือ รถคันสุดท้ายแบบชาร์จพร้อมกันเนี่ยรถที่แบบต่อแถวแล้วเป็นคันสุดท้ายเนี่ยกว่าจะได้ชาร์จ DC เนี่ยใช้เวลาหลายชั่วโมงมากกว่าจะถึงคิวนะครับตรงนั้นอันนี้ก็ย้อนกลับไปตอนช่วงปีใหม่เนี่ยก็ไม่แปลกใจครับที่ก็จะมีคนบ่นว่าพอไปถึงเนี่ยมันต้องรอนานอะไรแบบนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาของตัวหัวชาร์จ DC ในปัจจุบันที่มันยังมีไม่ได้เพียงพอตอบโจทย์กับปริมาณรถนะครับตรงนั้นทีนี้ที่เราพูดถึงกันไปเนี่ยก็คือเป็นภาพรวมณปัจจุบันของในไทยที่ 1 หัวชาร์จ DC ต่อรถพลังงานไฟฟ้า 57 คันครับซึ่งตรงนี้ก็ถือเป็นสัดส่วนที่เยอะมากแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าโหถ้าเรานับดูเนี่ยมันไม่แปลกใจครับที่ทำไมมันเกิดคอขวดในการที่เข้าไปในสถานีชาร์จรถพลังงานไฟฟ้าตรงนั้นนะครับทีนี้มาดูกันครับว่าในภาพรวมในประเทศอื่นๆเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างในเรื่องของสถานีชาร์จนะครับเริ่มต้นเลยนะครับก็คือผมว่าทุกคนก็อาจจะนึกถึงในอเมริกาว่ามันมีเท่าไหร่นะครับซึ่งมันเป็นภาพรวมของทั้งประเทศของเขาเนี่ยอันนี้เป็นภาพรวมที่เป็นข้อมูลเป็นทางการนะครับจนถึงปี 2021 ตรงนั้นเนี่ย ทางอเมริกาตอนนี้มีจุดชาร์จรถพลังงานไฟฟ้าเนี่ยตัวของ สถานีชาร์จเนี่ยอยู่ที่ 56,000 location ครับเยอะไหมครับเยอะนะทุกคนแต่คืออย่าลืมว่า พอดูแผนที่อเมริกาเขามีพื้นที่ประเทศใหญ่มากนะทุกคนแล้วก็ถ้าแยกย่อยออกมาเป็นหัวชาร์จเนี่ย ใน 56,000 location เนี่ยเขามีตัวหัวชาร์จทั้งหมดอยู่ที่ 148,000 หัวชาร์จครับแล้วก็แยกย่อยออกมาเนี่ยว่าตัวหัวชาร์จทั้ง 148,000 เนี่ยเป็นหัวชาร์จเลเวลไหนบ้างเนี่ยเราก็จะได้ว่าหัวชาร์จเลเวลที่1เนี่ย เขามีอยู่ 2% หัวชาร์จเลเวลที่ 1 หมายความว่าชาร์จไฟ 1 ชั่วโมงจะได้ระยะทางประมาณ 8 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับเทียบเท่ากับว่าตัวหัวชาร์จเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 2-3 กิโลวัตต์เท่านั้นเองครับแล้วก็ถ้าถัดมาเนี่ยหัวชาร์จเลเวลที่2เนี่ย ชาร์จไฟ 1 ชั่วโมงจะได้ระยะทางอยู่ที่ประมาณ 40 กิโลเมตรครับ อันนี้เทียบเท่ากับตัวของหัวชาร์จอยู่ที่ประมาณ 7-11 กิโลวัตต์ครับ ในอเมริกามีมากถึง 79.5% ครับเป็นตัวเลขที่ผมตกใจเหมือนกัน เพราะว่าเวลาที่เราดูข่าวเกี่ยวกับรถพลังงานไฟฟ้าในอเมริกาเนี่ย เราอาจจะเป็นผมคนเดียวก็ได้ที่รู้สึกไปเองว่า เอ้ยเขาน่าจะมีตัวหัวชาร์จ DC อยู่เยอะแล้วก็แพร่หลายไปทั่วประเทศกว่านี้นะทุกคน ซึ่งในหัวชาร์จที่เป็นชาร์จเร็วๆเนี่ยก็คือตัวหัวชาร์จเลเวล 3 นี้แหละในอเมริกาในตามข้อมูลที่เป็นทางการจนถึงปี 2021 เนี่ยเขามีอยู่จำนวนที่ 18.5% จากจำนวนหัวชาร์จทั้งหมด 148,000 หัวชาร์จนะทุกคน ซึ่งตัวหัวชาร์จเลเวล 3 เนี่ยที่มีอยู่ 18.5%เนี่ย เขาตีว่าชาร์จไฟ 30 นาทีเนี่ยจะได้ระยะทางประมาณ 160 ถึง 320 กิโลเมตรครับ ถ้าเทียบเป็นตัวของเครื่องชาร์จเนี่ยก็จะเทียบเท่ากับการปล่อยกระแสไฟอยู่ที่ประมาณ 75 ถึง 150 กิโลวัตต์ครับ อันเนี้ยเป็นของในอเมริกาครับ ซึ่งอีกอันนึงที่ผมหามานะครับ แล้วก็คิดว่า อันเนี้ยเฮ้ยเป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะครับก็คือในประเทศไอร์แลนด์ครับไอร์แลนด์เนี่ยอยู่ในยุโรปนะครับแล้วก็ตอนเนี้ยในไอร์แลนด์เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยเขามีตัวของจุดชาร์จ DC เนี่ยอยู่ที่ 1,900 หัวชาร์จครับตรงนั้น ซึ่งถ้าถามว่า 1,900 หัวชาร์จเนี่ยก็ถือว่าเป็นจำนวนที่ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ครับเพียงแต่ว่าทางประเทศไอร์แลนด์เนี่ยเขาตั้งเป้าไว้ครับเขาปักธงไว้แล้วครับว่าภายในปี 2030 เนี่ยเขาจะต้องมีตัวหัวชาร์จ ที่เป็น DC Fast Charge เนี่ย 100,000 หัวชาร์จครับเพราะว่าเขามองว่า ภายในปี 2030 เนี่ยเขาจะมีรถพลังงานไฟฟ้าวิ่งอยู่ในประเทศเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1 ล้านคันครับพอเราเอาตัวเลขสัดส่วนมาเนี่ย 100,000 หัวชาร์จ DC เทียบกับรถ 1 ล้านคันเนี่ยเราจะได้สัดส่วนออกมาเป๊ะมากก็คือ 1 ชาร์จ DC ต่อรถประมาณ 10 คันแค่นั้นเลยครับตรงนั้น ซึ่งจะต่างกับตัวเลขที่เราประเมินกับในไทยเมื่อกี้ที่ 1 หัวชาร์จ DC ณ ปัจจุบันในไทยเนี่ยอยู่ที่รถ 57 คันครับตรงนั้น อันเนี้ยเป็นข้อมูลที่ผมคิดว่าเราน่าจะต้องไปทางนี้แหละว่า ประมาณ 1 หัวชาร์จ DC เนี่ยรองรับรถประมาณสัก 10 คันครับตรงนั้น เพียงแต่ว่าตรงเนี้ยครับ มันต้องมาดูด้วยว่าถ้าจะเป็นหัวชาร์จ DC เนี่ยจะต้องเป็นไฟแรงพอสมควรด้วยนะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเป็นตัวหัวชาร์จ DC ที่เป็นไฟประมาณแบบ60-70 กิโลวัตต์เนี่ยก็จะไม่ตอบโจทย์ตัวของรถพลังงานไฟฟ้า หลังจากนี้ไปสัก2 ปี 3 ปีเนี่ยมาตรฐานอาจจะอยู่ที่ประมาณสัก แบตเตอรี่อาจจะอยู่ที่ประมาณ70 กิโลวัตต์อะไรแบบนี้การที่จะต้องชาร์จให้ได้เร็วเนี่ยก็ต้องมีตัวหัวชาร์จ DC ที่เป็น double นะผมมองว่าถ้าในไทยจะทำตัวหัวชาร์จ DC หลังจากนี้ไปเนี่ยควรจะตั้งเป้าว่าอย่างน้อยเนี่ยถ้าเป็นไปได้โอเคว่ามันมีปัจจัยหลาย ๆ อย่างมาก เรื่องสถานที่เรื่องการขอไฟของแบรนด์ต่างๆเนี่ยแต่ผมมองว่าตัวหัวชาร์จ DC เนี่ยหลังจากนี้ไปเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะอยากให้มีพลังงานเนี่ยที่ปล่อยออกมาได้ที่อยู่ที่ประมาณ 150 กิโลวัตต์ครับเพราะว่าเวลาที่ชาร์จจริงเนี่ย มันไม่ได้ตัวของกระแสไฟที่ 150 กิโลวัตต์ตลอด ช่วงที่เราชาร์จ มันก็เหมือนกับการชาร์จโทรศัพท์มือถือที่ช่วงแรกมันจะเร็ว แล้วก็สักพักหนึ่งเนี่ยตัวของการชาร์จมันก็จะลดทอนเรื่องพลังงานไฟฟ้าลงไปนะครับการที่จะผมอยากได้ตัวไฟที่ 150 กิโลวัตต์ต่อ หัวชาร์จ DC เนี่ยเพราะว่าเวลาที่ใช้จริงเนี่ยค่าเฉลี่ยมันจะลงมาอยู่ที่ประมาณสัก 90 ถึงประมาณสัก 110 กิโลวัตต์เท่านั้นเองครับ แล้วก็ถ้ากลับกันเนี่ยเราไปมุ่งไปที่หัวชาร์จว่าเป็นช่วงประมาณแบบเรามีหัวชาร์จที่แบบเป็น 70 กิโลวัตต์เนี่ยเวลาที่ใช้จริงเนี่ยตัวของสัดส่วนกำลังไฟมันก็จะมีอาการสูญเสียการลดทอนลงไปเนี่ยมันก็อาจจะเหลือประมาณสัก 40-50 กิโลวัตต์เท่านั้นเองครับ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมอยากได้ว่าถ้าจะทำตัวหัวชาร์จ DC ในอนาคตหลังจากนี้ไปเนี่ยควรจะชาร์จได้ที่ประมาณ 150 กิโลวัตต์ขึ้นไปครับ ส่วนสำคัญในเรื่องของตัวหัวชาร์จ DC เนี่ยไม่ใช่เรื่องของกระแสไฟแรงอย่างเดียวนะครับ แต่เป็นว่าในไทยตอนนี้ด้วยความที่มันเป็นยุคเริ่มต้นเนี่ยแต่ละยี่ห้อก็จะวางตัวของตู้ชาร์จเนี่ยไม่ได้เยอะครับตรงนั้น ซึ่งในตัวของตู้ชาร์จเนี่ยบางทีมีแค่ 1 ตู้ก็เรียกเป็น1 station และอะไรแบบนั้นนะผมรู้สึกว่าอันนั้นก็เรียกเป็นตู้ชาร์จไปอะไรแบบนั้นมันไม่เหมือนเวลาที่เราพูดถึงในคำภาษาอังกฤษว่า gasoline station ปั๊มน้ำมันเนี่ยเวลาที่เราพูดถึงปั๊มน้ำมันเนี่ยมันคือเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ที่มีตัวหัวจ่ายน้ำมัน4หัว 6 หัว จ่ายน้ำมันอะไรแบบนั้นนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกันเนี่ยตัวของให้เห็นภาพนะตัวของปั๊มน้ำมันณปัจจุบันในไทยนะครับที่ผมดูข้อมูลมาเนี่ยตัวของปั๊มน้ำมันตอนเนี้ยเรามีอยู่ที่ประมาณ 30,000 location ครับ 30,000 แห่งตรงนั้น ถ้าเทียบว่าในแต่ละแห่งเฉลี่ยเนี่ยใน 30,000 location เนี่ยเฉลี่ยว่ามี 6 หัวจ่ายน้ำมันเท่ากับว่าเรามีตัวหัวจ่ายน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 180,000 หัวจ่ายน้ำมัน รองรับรถทั้งหมดทั้งประเทศเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 40 ล้านคันครับ ถ้าเทียบเป็นสัดส่วนก็คือ 1 หัวจ่ายน้ำมันต่อรถ 225 คันครับ พอพูดแบบนี้ เฮ้ย ไอ้ที่เมื่อกี้เราพูดไปเนี่ยว่าแบบโอ้ของรถพลังงานไฟฟ้ามัน 1 ต่อ 57 นะ ของรถที่เป็นน้ำมันมันคือ 1 ต่อ 225 เนี่ย อันเนี้ยโหของน้ำมันมันโหมันต้องใช้เวลานานสิเปล่าครับ อย่าลืมว่าเวลาที่เราเข้าไปเติมน้ำมันเนี่ยลองจับเวลาดูก็ได้คร่าวๆ พอเราแบบแล่นรถเข้าไปในเขตของตัวปั๊มน้ำมันเนี่ย จับเวลาดูใครนะครับ มันจะใช้เวลาอยู่ประมาณตอนหนึ่งคันเนี่ยประมาณ 5 นาทีถึงประมาณสัก 8 นาทีตรงนั้นเฉลี่ยเนี่ยสมมติว่ามีรถจอดอยู่ด้วยต่อก่อนหน้าเราอะไรแบบนี้ก็อยู่ประมาณสัก 8 นาทีไม่เกิน 10 นาที ซึ่งถ้านับดูเนี่ยอยู่ที่ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 1 คันเนี่ยเติมน้ำมันอยู่ที่ 8 นาทีเนี่ยเท่ากับว่าณปัจจุบันเนี้ย รถน้ำมันเนี่ยครับใช้เวลาเติมพลังงานของเขาเนี่ยเร็วกว่ารถไฟฟ้าเนี่ยอยู่ประมาณ 3 เท่าครับตรงนั้นผมคิดของตัวรถพลังงานไฟฟ้าเนี่ยอยู่ที่ประมาณแค่ 25 นาทีนะครับตรงนี้ 8 3 24 3 เท่าโดยประมาณตรงนั้นที่ตัวของรถน้ำมันเนี่ยยังทำได้เร็วกว่านะครับนั่นทำให้เวลาที่เราพูดถึงตัวของสถานีชาร์จเนี่ยครับใน 1 จุดที่เป็น1 location การชาร์จเนี่ยเราควรจะมีตัวของหัว DC เนี่ยอยู่ประมาณสัก 4 หัวชาร์จเป็นอย่างน้อยครับเพื่อที่ว่าเวลาที่เราเข้าไปเจอตัวของสถานีชาร์จปุ๊บเราจะได้หน้ากระดานจอดแบบชาร์จกันได้พร้อมกันเนี่ย4คันมันจะได้ทำให้ลดคอขวดในการที่คนจะต้องไปรอชาร์จแบบ 1.1 DC อะไรแบบนี้มันจะลดปริมาณตรงนี้ลงไปได้มากครับถ้าเป็นไปได้ในอนาคตเนี่ยแต่ละแบรนด์แต่ละยี่ห้อที่ลงทุนเรื่องตัวของเครื่องชาร์จ DC เนี่ยก็ควรจะทำให้ได้สัก4หัวชาร์จ DC ในแต่ละ location ด้วยนะครับ ถึงตรงนี้ก็คงได้เห็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับว่าตัวของสถานีชาร์จที่เป็น DC เนี่ยที่เวลาที่เราเดินทางไกลเนี่ยมันเป็นคอขวดยังไงนะครับก็ผมไล่ๆตัวเลขออกมาให้ดูแล้วนะครับว่าอ๋อตอนนี้มันคอขวดประมาณนี้ แต่ปีใหม่ก็เรื่องหนึ่งครับผมคิดว่าตอนช่วงสงกรานต์ที่จะถึงในเดือนเมษาเนี่ยอันนั้นก็จะเป็นคอขวดที่มันใหญ่กว่านี้มาก แล้วก็น่าจะทำให้หลายๆ คนอาจจะตัดสินใจไม่เอารถที่เป็นตัวของ EV เนี่ยออกไปเดินทางไกลก็ได้ เพราะว่ากว่าจะถึงเดือนเมษาเนี่ยครับ เมื่อกี้ที่เราพูดถึงว่าสิ้นปี 2022 เนี่ยเราจะน่าจะมีรถพลังงานไฟฟ้าอยู่ที่ประมาณ 20,000 คันแล้วใช่ไหมครับ กว่าจะถึงเดือนเมษาเนี่ยอย่าลืมว่า BYD ก็จะส่งรถอีกได้ประมาณสัก 5,000 คันตรงนั้นหรืออาจจะเลยไปแบบ 6,000 7,000 คันก็ได้กว่าจะถึงเดือนเมษาตรงนั้น แล้วก็อย่าลืมว่า Tesla ถึงตอนนั้นก็น่าจะออกมาอีกประมาณสัก 1,500 2,000 คันอีกตรงนั้น รวมๆกันเนี่ยเดือนเมษาเนี่ยเราอาจจะมีรถที่เป็นแบบ full แบบ EV 100%เนี่ยวิ่งกันอยู่ในถนนเนี่ยประมาณสัก 27,000 คันโดยประมาณนะตรงนั้น ถ้าเทียบกับสัดส่วนของตัวสถานีชาร์จ แล้วก็ถ้าตัดออกไปเหลือแค่ตัวของ DC ชาร์จที่เป็น Fast Charge เนี่ยโอ้เราก็น่าจะคอขวดช่วงที่เป็นสงกรานต์เนี่ยไม่น้อยนะครับตรงนั้นใครที่ขับรถพลังงานไฟฟ้า ตอนที่เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์อันนี้คำนวณกันดีๆนะครับ ผมประเมินเองว่ามันน่าจะยิ่งกว่าตอนที่เป็นปีใหม่ซะด้วยซ้ำนะครับตรงนั้นโอเคว่าตอนเนี้ยสำหรับในมุมผมอะผมรู้สึกว่ามันอยู่ในช่วงเริ่มต้นของยุครถพลังงานไฟฟ้าก็ยังต้องให้โอกาสเขาครับ ตรงเนี้ยมันแน่นอนมันตะกุกตะกักใครจะมาว่าว่าเห็นไหมเนี่ยตัวของ รถพลังงานไฟฟ้าตัวของรถ EV มันเนี่ยมันเจอปัญหาแบบนี้การเริ่มต้นทุกๆอย่างอ่ะมันเจอปัญหาอยู่แล้วครับ ถ้าไม่มีคนที่เริ่มก่อนเนี่ยถ้าไม่มีคนที่ซื้อรถพลังงานไฟฟ้าก่อนเนี่ยตัวของสถานีชาร์จแบรนด์ต่างๆ เขาจะวางไหมล่ะตรงนั้น ผมคิดกลับกันเนี่ยแทนที่จะมาบอกว่าคนที่ซื้อรถพลังงานไฟฟ้าตอนนี้มันไม่พร้อมหรอกจะซื้อทำไมกับการถ้าไม่มีคนซื้อเนี่ยตัวของ station charge ต่างๆเนี่ยเขาก็ไม่วางเยอะขนาดนี้นะเขาก็ไม่ได้เร่งวางนะตรงนั้น มันเป็นไก่กับไข่ครับ มันต้องมีคนเริ่มต้นก่อน ผมคิดว่าน่าจะต้องเอาใจช่วยทุกๆ คนเนี่ยที่เริ่มซื้อรถพลังงานไฟฟ้า แล้วให้ตัวแบรนด์ต่างๆเนี่ยได้เห็นแล้วแหละว่าเขาต้องเร่งแล้วนะ เดี๋ยวรถมันจะมาเยอะขึ้นกว่านี้นะ อันเนี้ยผมเอาใจช่วยทุกๆ คนนะครับที่ได้ซื้อรถพลังงานไฟฟ้าไปแล้ว แล้วก็รวมถึงคนที่กำลังรอรถทั้ง BYD ทั้ง Tesla แล้วก็ยี่ห้ออื่นๆ ในอนาคตอันใกล้เนี่ยที่กำลังจะออกมาด้วยนะครับสำหรับตอนนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวตอนต่อไปเนี่ยผมคิดว่าก็จะยิ่งสนุกไปขึ้นกว่านี้อีกเรื่องเกี่ยวกับตัวของ Station Charge ครับแต่คือเป็นตัวของ Super Charge ของ Tesla ครับเราจะมามองกันครับว่าตัวของ Tesla Super Charge เนี่ยที่ Tesla บอกว่าในปี 2023 เนี่ยในไทยเนี่ยเขาจะวางอยู่ทั้งหมดอยู่ 10 แห่ง 10 ที่เนี่ยมันน่าจะไปอยู่ตรงไหนบ้าง แล้วก็ถ้าเทียบสัดส่วนกับ ในต่างประเทศเนี่ย ในต่างประเทศเขาวางยังไง แล้วมันระยะห่างมันเป็นประมาณไหนเนี่ยเพื่อที่เราจะได้มองเห็นภาพรวมคร่าวๆว่าไอตัว 10 สถานที่ของตัว Tesla Supercharge เนี่ยมันน่าจะอยู่ที่ไหนบ้าง มันน่าจะเป็นสัดส่วนอยู่ในกรุงเทพสักกี่ที่ตรงนั้น อันเนี้ยเดี๋ยวมาว่ากันในตอนต่อไปครับ เกี่ยวกับตัวของ Tesla Supercharge ครับสำหรับตอนนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ ส่วนตอนนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ